ตัวนี้นะครับเขาเรียกชื่อว่าอะไรนะครับพี่ลม
ตัวนี้นะครับนะรุ่นของเขานะครับพี่อ้ออยากจะบอกเลยเป็นเก้าอี้สนามปิกนิกพับได้นะครับนะเขาคือเขาบอกตรงตัวแล้วเป็นปิกนิกสนามพับได้เก้าอี้สี่ตัวนะครับนะ
แล้วก็ มีเก้าอี้มาด้วยสี่ตัวนะครับ
ใช่มีเก้าอี้สี่ตัวพี่อ้อนะตัวนี้นะครับวัสดุเขานะครับทำมาจากนะ เอ็ม ดี เอฟ นะครับ
ก็อ่าก็คือตตัวแผ่นไม้เนี่ยนะครับคุณผู้ชม
ใช่ครับพี่อ้อ
ตัว top เอาง่ายว่าตัว top ไม้เนี่ยนะครับเป็น
อ่า
เอ็ม ดี เอฟ นะฮะ
อ่าแล้วก็อ่าเขาเรียกว่าเคลือบด้วย high gloss
อ่าใช่ครับเพื่อกันรอยขีดข่วนต่างๆกันความชื้นท่านอยากจะวางแก้วน้ำเย็นนะครับแก้วน้ำอุ่นแก้วน้ำร้อนไม่มีปัญหาครับได้เลย
อ่ากันน้ำนั่นเองนะครับนะ อ่าใช่ครับถ้าเกิดที่เป็นปาร์ตี้บาร์บีคิวเงี้ยน้ำจิ้มมันจะเยอะพี่ออฟน้ำจิ้มหกนู่นนี่นั่นจะได้เช็ดล้างได้ง่ายสะอาดขึ้น
อ่าใช่ครับ ก็คือเช็ดทำความสะอาดไม่ต้องกลัวว่าไม้จะบวมเพราะไม้
นะครับ
เอ็ม ดี เอฟ นะฮะ
อ่า ขนาดความกว้างนะครับพี่ออฟตัวนี้นะครับอยู่ที่หกสิบสองเซน
ครับ
นะหกสิบสองเซนนี่คือนี่จริงๆแล้วมันคือเมตรยี่สิบแหละพี่ออฟ
อ่าใช่ครับ
พอกลางมาแล้วเป็นเมตรยี่สิบอ่ะ
ก็คือครึ่งครึ่งละหกสิบสองเอาง่ายๆนะครับ
ถูกต้องครับผมอ่ะ ถ้าพูดอย่างนี้ลูกค้าบอกอ่ะต้องพับได้นะสิ
อ่าใช่ครับก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมก่อนที่จะพับคุณผู้ชมครับตรงขาตัวโต๊ะนี้นะครับต้องบอกว่า สามารถปรับความสูงแล้วก็ปรับให้ต่ำลงนิดนึงได้นะฮะคุณ
ปรับ ปรับยังไงครับพี่อ๋อ
จะมีปุ่มกดด้านข้างนะฮะคุณผู้ชมอ่าใช่ครับเป็นปุ่มกดตรงนี้นะฮะ
เป็นเดือยเหรอพี่อ๋อ
เรากดปุ่มตรงนี้นะครับทั้งสองข้างนะฮะ เห็นไหมฮะแล้วก็ปรับเลื่อนปรับเลื่อนลงไปนะครับปรับได้สอง step เห็นไหมฮะ ข้างนี้ก็ปรับได้ครับคุณลมอ่านะฮะปรับลงไปนิดนึงนะครับอ่าเห็นไหมฮะเพื่อปรับระดับให้ให้เหมาะสมหรือว่าให้ balance กับคนที่แบบว่าอยากจะนั่งอาจจะมีคุณน้องคุณหนูมานั่งด้วยนะครับโต๊ะมันสูงไปก็ปรับลงนะฮะหรืออ่าอยากจะปรับขึ้นก็ง่ายๆเช่นกันคุณลม
นั่งทาน อ่า
บีบตัวนี้เข้าไปสองข้างนะฮะบีบทีละข้างก็ได้นะครับค่อยดึงขึ้นนะฮะ อ่านะครับดึงขึ้นนะครับให้ให้ลงล็อกเลยนะครับ
กดเข่าตรงกลางพี่อ๋อ
ดึงจนลงล็อกนะฮะคุณผู้ชม อ่าจะมีเสียงแป๊กอย่างนี้นะครับทั้งสองข้างอ่ะเป็นไงครับปรับความ
อืม เรียบร้อย
ได้เท่ากันนะครับแล้วก็สามารถอย่างที่คุณลมบอกก็คือสามารถพับเก็บเป็นทรงกระเป๋าได้อ่านะครับพับเก็บยังไงอ่ะ
ครับผม อ่าพับเก็บยังไงนี่ครับนี่เลยปึ๊บ มันจะมีเดือยตรงนี้พี่อ้อตรงกลาง
ปลดล็อกตรงกลางก่อนครับคุณผู้ชม
นี่ มันจะมีเดือยตรงกลางนะครับปลดล็อกตรงกลางนี้ออกก่อนปุ๊บแล้วก็ตะแคงลงครับพี่อ้อ
อ่าครับ ตะแคงลงฮะแบบนี้เลยนะครับ
อ่า นี่ครับ
อ่านะครับแล้วก็กดตรงกลางนี้นะครับ พับเข้าไปเลยครับคุณลม
ขา
อ่าพับขาเข้านิดนึงนะฮะอ่าตรงนี้เข้านิดนึง
ลงอีกลงอีก
อ่านะครับ ครับก็พับลงไปอีกนิดนึงนะฮะโอเค
ต้องลงสุด
อ่า อ่าเห็นไหมฮะ ยังไม่พอครับคุณลม นะครับตัวเก้าอี้นะครับ
นี่ครับพี่อ้อ ตัวเก้าอี้นี่
เดี๋ยวผมขอปรับขาข้างนี้อีกนิดนึงนะฮะ
อ่า
อ่าปรับเข้าไปให้สุดเลยนะฮะ
อ่าครับผม
ตัวเก้าอี้นี้นะครับพับเสร็จนะครับอ่ะ เห็นไหมฮะ เก้าอี้สองตัวนี้
หมดเลย
นะฮะ ท่านก็สามารถเอาเก็บเข้าไปในตัวโต๊ะนี้ได้
น่ะ
อ่านะครับ อันนี้เข้าอีกนิดนึง โอเคนะครับ แล้วก็พับนะฮะ พับเก็บเข้ามาเลยครับคุณลม นะครับก็ให้เป็นตัวนะครับเป็นทรงกระเป๋านี้นะฮะ
เดี๋ยวเก้าอี้มันขี่กัน เก้าอี้มันทับกันแบบนึง
อ่าโอเค
อืม
อ่าแล้วก็ล็อกนะฮะ ล็อกด้านข้างเช่นเคย นะครับล็อกดูด้านข้างนี้นะฮะ เป็นไงครับง่ายๆหิ้วแบบสบายๆนะฮะ <laughs> อ่าล็อกไว้นะครับแล้วก็หิ้ว
นี่ครับ
นะฮะ นี่เองนะฮะน้ำหนักไม่หนักมากนะครับคุณผู้ชมสำหรับตัวน้ำหนักตัวโต๊ะตัวนี้ทั้งชุดเนี่ยนะครับก็ไม่เกินยี่สิบห้ากิโลนะครับกำลังพอเหมาะเลยอ่า
ครับผม อ่านั่นเองนะ
ทีนี้เราจะกลายร่างนะฮะกลับเป็นทรงโต๊ะ
เหมือนเดิม
นะครับเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมง่ายๆปลดล็อกสองข้างออกครับคุณผู้ชม
อ่า
โอเค เอาตัวเก้าอี้นี่ออกมาก่อน อย่างนี้นะฮะ จะมีเก้าอี้ทั้งหมดสี่ตัวครับคุณผู้ชม โอเค นี่เลยนะครับ ตัวขานี่เราก็ปรับขึ้นสูงนะครับตามความต้องการนะครับ อ่า เราจะเอาขึ้นตัวล็อกสุดท้ายนะฮะ
ดึงพร้อมกัน
อ่าโอเค
โอเค
อ่า เสร็จแล้วก็ล็อกตรงกลางอย่าลืมนะฮะล็อกตรงกลางตัวนี้ด้วยนะครับ
อ่าล็อกตรงนี้ครับ
โอเค
โอเคอ่านี่
อ่า แล้วก็
นะครับจะจะบอกเลยนะพี่ออสเก้าอี้สี่ตัวเนี่ยเห็นตัวเล็กๆเงี้ยจะบอกเลยแล้วรองรับน้ำหนักถึงหนึ่งร้อยกิโลนะครับพี่ออส
อ๋อพูดไปเล่นไปครับคุณลม
อ่าหนึ่งตัวรับรองรับมันหนึ่งร้อยกิโลนะครับส่วนโต๊ะเนี่ยรับน้ำหนักแบบกระจายน้ำหนักเนี่ยสามสิบกิโลกรัม